กราบสวัสดีทุกคนนะคะ แหมก็ถ้ามาเสียงตอแหลขนาดนี้นะคะ ก็คือไม่มีอะไรเลยนอกจากจะอวดของนะคะก็เนิ่นนานห่างหายไปนะคะ ที่ไม่ได้ถอยกระเป๋าใหม่ ไม่ใช่อะไร ไม่มีตังค์ถูกต้องค่ะ และก็ตอนนี้ก็คือได้ฤกษ์ได้ยามนะคะ ในการถอยกระเป๋าใบใหม่นะคะ จริงๆเนี่ย เอ่อ เรามีตั้งแต่ที่เราถอย Celine ไปเนาะ เราก็มีเป้าหมายเดียวเลยว่า ฉันจะต้องถอย Chanel ไม่ว่าจะเป็น Chanel Classic Chanel Walk อ๋อ Classic ไม่ได้ สูงไป Chanel Walk อ๋อ Chanel Mini Chanel Chanel Square ว่าไป ไม่มีของ ปีที่แล้วก็คือไปเดินหาช็อป เอ็ม Quartier ก็คือหลากหลาย Walk Classic Walk Boy โอ้มีทุกสิ่งแต่ไม่ซื้อจ้า จนมาปีนี้ไม่มีของเลยตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ก็คือไม่มีของทุกสาขา ฉะนั้นฉันก็เลย เอ๊ะ มีอะไรบ้างที่แบบน่าสนใจ แล้วก็ไปดูทางอ่าตัวของ Gucci ใช่ไหม Horsebit เนาะ Horsebit พอไปลองก็หนัก มันจะมีไซส์ไซส์ไซส์ใหญ่เนาะ เออ ไซส์ใหญ่ก็คือหนัก หนักไม่ไหว หนักลืมก็ โอเค ไม่น่าจะได้ หรือจะลองใบเล็กดู เล็กก็เล็กกระเทิน เล็กแบบใส่ได้กรุบกริบ ซึ่งก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ไปหน่อย คือเล็กไป มาฟากฝั่งของ Dior ถ้าพูดถึง Dior สิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดก็คือ Saddle bag เนาะ เมื่อก่อนนี้ก็คือแบบหายากฮอตฮิตติดลมบนมาก แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้หายากแล้ว ก็คือ walk in สามารถหาได้เลย เกริ่นมาสองนาทีก็คือจะมาเข้าสู่การเอ่อ unbox นะคะ กระเป๋า <laughs> กระเป๋าใหม่ก็คือใหม่เลย ก็คือยังไม่ได้แกะ เอ่อ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นจากในช็อปแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่าก็คือวันนี้เราก็จะมาแกะพร้อมๆกันกับคนอื่น กับทุกคนอื่นมาสั้น กับทุกคนนะคะ ก็คือถุงใหญ่มหึมามากนะคะ ก็รอบนี้ก็คือได้โบใหญ่ก็คือชอบมากนะคะ เอาไว้แบบตกแต่งได้อะมาดูกล่องกันก็คือกล่องก็จะมาเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ พร้อมกับผูกโบนะคะ แล้วก็จะมีการ์ดมาให้นะคะ อันนี้เราซื้อที่สยามพารากอนนะคะ โอเค ถ้างั้นก็มาแกะชอบมากโบใหญ่มาก เพราะว่าโบเล็กก่อนอันนี้ที่ได้มาก็คือไม่รู้เอาไปทำอะไรนะคะ แต่โบใหญ่ก็คือคิดว่าน่าจะผูกทรงผูกเสื้อได้ โอเค นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ใหญ่โตมโหฬารถอย ทุกคนจะได้เห็นอ่ะ เห็นไปพร้อมๆกัน ก็จะมากับถุงผ้านะคะ แล้วก็น่าจะมี care card อยู่ในนี้ แซดัน ก็คือได้น้องเอ่อ saddle bag นะคะ ที่เป็นลาย Oblique นะคะ ซึ่ง Oblique เนี่ยเขาก็จะมีทั้งแบบลายที่เป็นตัวนี้อย่างเดียวทั้งหมดนะคะ กับลายแบบนี้ จริงๆมันมีสีแดงอีกด้วย คือมันมีหลากหลายลายมากนะคะ ลองไปดูในเว็บไซต์ดูนะคะ แต่อันนี้เนี่ยที่เราเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ที่เป็นลายคำว่า Christian Dior ตรงนี้เนี่ย หนึ่งคือเอ่อตัวนี้นะจะให้ดู น้องเป็นสายผ้าแบบนี้นะคะ ถ้าเป็น Oblique ธรรมดาที่เป็นแบบที่ทุกคนเห็นกันเยอะๆใช่ไหมคะ อันนั้นเนี่ยจะเป็นสายหนัง เออ แต่เหมือนเราเห็นใน YouTube ว่ามันมีสายผ้าแบบนี้ แล้วแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ยมันสวยดี ตอนแรกก็โอ้แอบลังเลจะสายหนังหรือสายผ้ากับลายด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองชั่งใจไปมานะคะ ก็สุดท้ายก็คือมาได้เป็น น้องลาย Christian Dior นี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู อ่ะ นะคะ ซึ่งไซส์นี้นะคะก็คือไซส์ใหญ่นะคะ น้องมีแค่สองไซส์เท่านั้นนะคะ ก็คือไซส์มินิกับไซส์ saddle bag นี้เลยนะคะ เมื่อก่อนมันจะใช้ชื่อไซส์ว่า medium ใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็คือเหลือเป็นแค่ไซส์นี้ไซส์เดียวนะคะ เอ่อ ตรงนี้นะคะ สิ่งที่แตกต่างไปจากรุ่นเมื่อก่อนเนาะ เมื่อก่อนมันจะเป็นตีนตุ๊กแก แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแม่เหล็กนี่แล้วก็จะปิดอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้เอ่อง่ายต่อการใช้งานด้วยนะคะ ไม่ต้องคอยพะวงไอตัวตีนตุ๊กแกเนาะก็เป็นแม่เหล็กอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งเอ่อ ตัวนี้เนี่ยก็คือเขาจะมีแค่กระเป๋ามาอย่างเดียวเนาะ จะไม่มีสายยาวมาให้นะคะ ซึ่งสายยาวนั้นจะต้องซื้อเพิ่มเองเนาะ ก็คือราคา สี่หมื่น ก็เลยอืมพักก่อนนะ ก็เอาแบบอย่างนี้ไปก่อนเนาะ ก็คือมันแบบมันใช้งานง่าย มันแบบสะพายปุ๊บปั๊บ แล้วก็น้ำหนักไม่ได้ไม่ได้หนักมากนะคะ ทีนี้ความแตกต่างระหว่างตัว Oblique ธรรมดากับตัวนี้เนี่ย ต่างกันตรงขึ้น ลายเห็นไหม มันจะนูนๆออกมา stretching ของของตัวผ้าค่ะ Dior เป็นกระเป๋า ที่ถักมือนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ใช้ถักมือ แล้วก็เป็นแบรนด์เดียวที่เป็นรูปทรงแบบนี้ก็คือมองมาแล้วรู้เลยว่า Dior ฉะนั้นดิฉันก็ต้องซื้อกระเป๋า Dior ที่ตะโกนว่า Dior <laughs> ถูกไหมคะ อย่างรุ่นอื่นก็จะมีทรงเหลี่ยมทรงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่า Dior ก็คือถ้าเป็นอานม้าเนาะเราจะเรียกติดปากว่าทรงอานม้า มันเป็นทรง วินเทจที่เขาทำมาใหม่ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดู detail เนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ มันก็จะมีโลโก้ตัวนี้นะคะ จะให้ดูลายใกล้ๆ ก็คือลายเขาสวยมากนะคะ Christian Dior Paris นะคะ แล้วก็เอ่อตัวนี้ด้านข้างก็จะเป็น ซี ดี โลโก้ ซี ดี สองสองข้างนะคะ ตรงนี้ดึงออกไม่ได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีหนึ่งช่องสล็อตตรงนี้นะคะ อาจจะใส่บัตรจอดรถหรืออะไรว่าไป นะคะ ทีนี้มาดูด้านในว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยว อ่าเขาก็จะมี care book นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เปิดมาข้างในนะคะ ก็จะอย่างนี้เลยโล่งๆนะคะ โล่งๆเลย ไม่มีช่องอะไรเลยนะคะ ก็คือเราสามารถโยนของทุกอย่างใส่ลงไปในนี้ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่อะไรได้บ้าง อ่า ก็กลับมาดูกันนะคะว่า Saddle bag ตัวนี้นะคะ สามารถใส่อะไรได้บ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะ โทรศัพท์มือถือ อันนี้เอาเคสให้จำลองดูเนาะ ก็เป็นไซส์ สิบสอง Pro นะคะ มือถือใส่ได้ไหมนะคะ แน่นอนใส่ได้เหลือๆ เอ่อ กระเป๋าตังค์นะคะ ก็ใช้เป็น card holder นะคะ ใส่ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ กุญแจรถนะคะ ใส่ได้ อะไรอีก ลิปสติกนะคะ ใส่ได้ อ่า อะไรอีก สเปรย์แอลกอฮอล์ ทุกคนอาจจะต้องพกเนาะ ใส่ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ AirPods นะคะ ใส่ได้ เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างใน นี่นะ พื้นที่ยังเหลืออีกเยอะ สามารถใส่แป้ง อ่ะ ใส่แป้งได้ไหม แป้ง ใส่ได้ เอาอะไรอีกจ๊ะ <laughs> เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ลองปิดดูนะคะ ให้ตรง ตรงแม่เหล็กตรงเนี้ยนะ มันนิดนึง แล้วก็ปึ๊บนะคะ น้ำหนักก็คือเบามากๆ ขนาดแบบใส่ลงไปเยอะขนาดนี้ น้ำหนักก็คือยังเบาอยู่นะคะ ให้ดูด้านข้าง ด้านข้างเขาจะมีนูนๆอย่างนี้นะคะ ให้มันแบบขยายใส่ของได้เยอะขึ้น แบบนี้ รุ่นเก่าเนี่ยจะไม่ เขาบอกว่ารุ่นเก่ามันจะแบนกว่านี้ มันจะไม่ได้พองแบบนี้นะคะ ก็โดยรวมก็คือถือว่าชอบมากๆ อ่า คำแนะนำนะคะสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นผ้าเนาะ ฉะนั้นการดูแลก็อาจจะต้องใส่ใจดูแลน้องนิดนึง เพราะน้องเป็นผ้ามันไม่ใช่หนัง จริงมันก็มีทั้งรุ่นหนังรุ่นผ้า แต่พอลองแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังชอบความที่เป็นวินเทจของรุ่นอันมาที่เป็นลาย Oblique อยู่ดี ก็เลยตัดสินใจก็เลือก Oblique นะคะ แต่ว่าทาง เอส เอ เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้สเปรย์กันน้ำเนี่ยฉีด coat กระเป๋าไว้นะคะ ฉีดได้ทุกเดือน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอมันเป็นผ้าเรื่องของถ้ามันโดนน้ำหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องทำความสะอาดนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าการทำความความสะอาดเนี่ยไม่แนะนำให้ทำเองนะคะ ก็คือต้องทำก็คือต้องเข้าสปา เอ่อร้านสปากระเป๋าเลยในการที่ให้เขาทำความสะอาดได้ เพราะว่าไม่งั้นมันก็อาจจะเลอะไปหมด แต่ว่าเนื่องจากว่าสีขาวไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสีครีมเนาะ มันไม่ใช่ขาวเลย ฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูว่ามันแบบจะเลอะได้ง่ายหรือมันดูแบบสกปรกอะไรเงี้ยนะคะ มันก็ดูแบบ ดูแบบวินเทจดูคลาสสิกอย่างนี้ไปเลยนะคะ ทีนี้สำหรับสายยาวเนาะซึ่งตอนแรกเราดูในคลิปใน YouTube มาหลายๆคนก็บอกว่ากระเป๋าไซส์นี้เนี่ยไม่เหมาะกับสายสะพาย ซึ่งเราอะลองมาแล้วทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่ เออปรากฏว่าสำหรับตัวเราเองอาจจะเป็นเพราะเราเป็นคนตัวใหญ่โครงใหญ่ด้วย เราก็เลยพายสะพายสายสะพายกับตัวนี้เนี่ยนะคะ มันเข้ากันแล้วสวยมากชอบมากนะคะ แต่ว่าด้วยราคาก็คือ สี่หมื่น ก็คือขอพักก่อน ขอเก็บตังค์ก่อนแล้วค่อยไปซื้อสายใหม่ละกันนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสเออหรือบางทีอาจจะใช้ใช้ไปแบบนี้เอออาจจะชอบแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องการสายแล้วก็ได้แต่จริงๆอ่ะพอมันมีสายใช่ไหมสายมันจะอยู่ในระดับระดับเนี้ยระดับเอวพอดี ซึ่งเราชอบอ่าระดับประมาณนี้ เวลาเราหยิบของมันก็จะแบบหยิบง่ายอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็กราคามันจะห่างกันประมาณสองสองหมื่นสามหมื่นนะคะ ซึ่งเออมันเล็กมันก็เล็กจริงๆอ่ะมันใส่โทรศัพท์ได้แต่ว่าใส่อย่างอื่นเข้าไปแล้วก็คือแน่นแล้วก็คือหยิบยากมาก มันเหมาะกับแบบใส่แบบเก๋ๆกรุบใส่ออกงานอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะไม่เหมาะกับ everyday look เท่าไหร่ แต่ใบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเข้ากับลุคของเรา มัน match ได้ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ชิลหรือสไตล์แบบทำงานอะไรเงี้ยมัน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 เข้ากับเราได้ ซึ่งจริงเรามองใบนี้มานานมากแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจมาดู ก็คือคำว่าดูก่อนไม่มีอยู่จริง ตัดสินใจไปมา เออเอาสักทีต้องเอาไม่งั้นราคาก็คือขึ้นไปอีก เมื่อก่อนยังแสนนิดๆ ตอนนี้ก็คือแสนสามแสนสี่ก็คือ อืมต้องเอาแล้วแหละ ไม่งั้นก็คือราคาก็คือไปดาวอังคารไม่ไหว ส่วน Chanel นี่ก็คือพักพักยาวค่ะ เพราะว่า Chanel นี่คือหาของยากมาก ใครที่ เอ่อรอไม่ไหวก็อาจจะต้องซื้อพวกร้าน resale ร้านหิ้วซึ่งราคาก็ up ไปสองสามหมื่นเหมือนกัน พอเราเห็นราคาตรงนั้นอย่างเงี้ย Chanel อ่ะจาก Wallet on Chain ในช็อปราคาแสนหนึ่งเขาก็ up กันแบบแสนสองเงี้ย เทียบกับการใช้งานเนาะหมายถึงว่าใส่ของอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เยอะ แต่ว่ามันได้ความสวยงามด้วยความชาแนลมันดูคุณหนูอะไรเงี้ย แต่ก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เราตอนนี้ ถ้ามันมีโอกาสมีบุญวาสนาก็คือจะได้ซื้อ เออแบบอยากเราเราเป็นคนชอบซื้อในช็อปอะเราไม่ชอบซื้อร้านหิ้วร้าน resale อย่างเงี้ยอืม ประมาณนั้นนะคะ ก็ใครอยากซื้อก็ตัดสินใจให้ดี เอากำลังทรัพย์ที่ตัวเองไหว กระเป๋าใบนี้มันก็เป็นใบแรกเนาะที่เรากล้าซื้อในราคาขนาดนี้ ซึ่งถามว่าเราใจหาย <laughs> ใจหายมากหนู ตอนที่เงินออกจากกระเป๋าก็คือใจหายมาก แต่ก็เราทำงานเหนื่อยมาทั้งปีอ่ะ เออ คือเราอาจจะไม่ได้โชว์ด้านให้เห็นในด้านที่เราทำงานเหนื่อยเนาะ แต่ว่าเราทำงานเหนื่อยจริงๆ เราปวดหัวกับงานมาทั้งปี แต่ก็โอเค สามารถ take มันได้ carry มันได้ และสุดท้ายก็มันก็ได้ตอบแทนเราในสิ่งที่เราทำงานไปเหนื่อยเนาะ ก็แต่ละคนไม่ควรเอามาเทียบกัน ความชอบของใคร ความชอบของมัน อันนี้เน้นย้ำเสมอ ไม่ต้องมาบอก โอ๊ยกระเป๋าแพงหายจะเสียดายไหม หนูราคาเท่าไหร่ก็เสียดาย ถ้ามันเป็นของที่มันมีคุณค่ากับเรา อันนี้ก้อยพูดเสมอ ไม่ต้องให้ใครมากำหนดคุณค่าของตัวเรา เรากำหนดคุณค่าของตัวเราเองเท่านั้นนะคะ ดูเป็นแรงบันดาลใจ ให้มีเป้าหมายในชีวิต แล้วเราก็จะทำได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ Hi.